เพราะฉะนั้นต้องมาต่อกันที่การตรวจสถานประกอบการทำพลุเนี่ยนะคะ ก็พบว่ามีใบอนุญาตตามพรบอาวุธปืน เครื่องกระสุนวัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน ทุกอย่างมีถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
อืม
ทุกอย่างมีหมดแล้วก็ยังได้รับใบอนุญาตตามพรบควบคุมยุทธภัณฑ์จากกระทรวงกลาโหมด้วย ซึ่งจะหมดอายุวันที่ 23 กรกฎาคมนี้นะคะส่วนการป้องกันไม่เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำรอยอีก วันนี้เนี่ยมีหลายฝ่ายที่ลงพื้นที่ไปนะคะหนึ่งในนั้นท่านที่ลงพื้นที่ไปก็คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็มีการสั่งให้ตำรวจทั่วประเทศเนี่ยไปหารือกับฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจคุมเข้มสถานประกอบการที่ทำพลุแบบนี้พูดถึงเรื่องของการกำหนดโซนนิ่งเพื่อความปลอดภัย
อืม อืม
แล้วก็ยังมีการเหมือนพูดคุยเรื่องของข้อกฎหมาย
ครับ
ที่อาจจะต้องมาดูกันเพิ่มเติมด้วยเพราะอะไรอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เรารายงานข่าวไปใช่ไหมคะว่าจากการวิเคราะห์เบื้องต้นเนี่ย
อืม
ดินระเบิดที่มีอยู่ที่นั่นอย่างน้อยเท่าไหร่ 400
ครับ เฉพาะหลุมนั้นน่ะ 400-500 โล
ทีนี้วันนี้คือนักข่าวพยายามจะถามทั้งท่านผบ.ตร.รวมถึงฝ่ายปกครองที่ยืนอยู่ด้านหลังท่านผบ.ตร.ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยสถานประกอบการเนี่ย
อืม
มีข้อกำหนดไหมว่าเขาจะสามารถเก็บพวกดินระเบิด
อืม ไว้ได้มากขนาดไหน
วัตถุพวกนี้มันได้มากขนาดไหน
อ้อครับ
ปรากฏว่ายังไม่ได้มีการกำหนดออกมาชัดเจน
อานี่ไง
อย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้คงจะต้องไปดูกันเพิ่มเติมด้วยนะคะหนึ่งอย่างที่วันนี้ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ลงพื้นที่ไปนะคะไปที่วัดโรงช้างที่จังหวัดสุพรรณบุรีคือท่านก็ไปให้กำลังใจญาติผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็บอกว่านอกจากการนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่แล้วยังต้องรักษาสภาพที่เกิดเหตุเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปตรวจสอบสาเหตุการเกิดระเบิดให้ได้มากที่สุด
อืมช่องโหว่ ครับ
ว่าตกลงแล้วมันมาจากอะไรนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องละเอียดมากๆเพราะอะไรคือตอนนี้ที่ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ 100% เพราะ ไม่มีพยานบุคคลที่สามารถเล่าเหตุการณ์ได้เลย
อืม คือเสียชีวิตทุกท่านเลยในนั้นตอนที่เหตุการณ์เกิดขึ้นน่ะนะครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคือตอนนี้ ท่านผบ.ตร.บอกว่าไม่มีพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ไม่มีใครสามารถมาเล่าได้
อืม ครับ
ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือใช้นิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นค่ะเท่านั้นเองนะคะโรงงานนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ในเขตชุมชนอันนี้ถือว่า จะใช้คำว่าคือมันก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ความสูญเสียเนี่ยไม่ได้มากกว่านี้นะคะ
อืม
รัศมีการระเบิดเนี่ยเอาจริงๆอาจจะได้มากกว่า5 กิโลเมตรด้วยซ้ำไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ย้ำว่าตำรวจทำอย่างเต็มที่อะไรผิดก็จะต้องว่ากันไปตามผิดค่ะ
อืม
มาตรการต่อไปจากนี้นะคะผบ.ตร.บอกว่าก็ได้พูดคุยกับฝ่ายปกครองว่าจะต้องมีการดำเนินงานให้โรงงานเหล่านี้เนี่ยหนึ่งอย่างออกไปอยู่นอกเขตชุมชนเลยออกไปอยู่ในพื้นที่ไกลๆนะคะ
ครับ
กำหนดโซนนิ่งเพื่อจะลดความสูญเสียอย่างอันเนี้ย ตั้งอยู่กลางทุ่งนา
ใช่
ยังดีที่ไม่มีบ้านใครอยู่ใกล้ๆนะคะ
อืม
ไม่อย่างนั้นโอ้โห
ครับ
ไม่มีใครอยากจะคิดนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีก
เหมือนเหตุการณ์ที่มูโนะอะพอไปอยู่กลางชุมชนเห็นไหมฮะถึงแม้ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจะไม่ได้เยอะเท่าเหตุการณ์นี้แต่ว่าบ้านเรือนแล้วก็สิ่งปลูกสร้างอะไรความเสียหายมันหนักกว่านี้เยอะมากนะฮะ
ถูกต้องนะคะคือทางผบ.ตร.เองก็มองว่าแน่นอนแหละคือถ้าอยู่ในเขตชุมชนเนี่ยความเสียหายมากกว่านี้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นคงจะต้องไปดูกันอีกหลายๆเรื่องค่ะ
ครับ
คือเราก็ต้องดูว่าตอนนี้เนื่องจากสภาพของที่เกิดเหตุ เราต้องดูว่าช่วงนี้ ใบอนุญาตเนี่ยเขา มีใบอนุญาตอำเภอเขามาใบอนุญาตมีถูกต้องหมดแล้วก็ทางฝ่ายปกครองเองกับตำรวจเองโรงงานนี้ก็มาตรวจบ่อยเราเนี่ยโชคดีมากครับที่เรามี case study ที่เคยเกิดมาแล้วและโรงงานนี้ออกมาอยู่ในนอกพื้นที่ชุมชน นะรัศมีการแรงระเบิดเนี่ยถึงเกือบ5 กิโลที่ถ้าอยู่ในชุมชนน่ะมันจะเหมือนมูโนะใช่ไหมนี่เราถือว่ายังโชคดีมากแล้วเมื่อกี้ยังคุยกับทางฝ่ายปกครองเลยว่าเราอาจจะต้องมีไหมที่ว่าเป็นเอาโรงงานพวกนี้ออกมาอยู่นอกชุมชนอย่าไปอยู่ในชุมชนเพราะมันโอกาสมันเกิดได้อะไรก็ได้ คือสาเหตุการระเบิดพวกวัตถุอย่างเงี้ยพวกดินปืนอย่างเงี้ยมันมีทั้งได้หลายอย่างนะครับ งั้น เมื่อมันเป็นอันตรายและสูญเสียเยอะเนี่ยอาจจะต้องมีการคุยกันไหมที่จะต้องมูฟคนที่อยากให้ไปอยู่ในชุมชนเมื่อกี้ก็นั่งคุยพอคุยกันเสร็จปรากฏว่าพอโรงงานออกไปอยู่ข้างนอกเดี๋ยวชุมชนก็จะตามโรงงานไปอีกอาจจะต้องกำหนดโซนนิ่งเลยไหมที่ว่าในรัศมี5 กิโลไม่ให้เป็นชุมชนที่พักอาศัยต้องออกไปอยู่เป็นโซนเลยก็ได้คุยกันไม่ใช่มัวหายแล้วล้อมคอกกันเถอะ
มากน้อยขนาดไหนที่จำเป็นที่จะต้องให้มีโรงงานเหล่านี้ครับ
จะบอกว่าไอ้นี่มันเป็นวิถีมันก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งถ้าอาชีพนี้มันทำให้เกิดการสูญเสียมันอาชีพอื่นอีกหลายๆอาชีพอย่างนั้นเราไม่ต้องมีโรงกลั่นน้ำมันไหม ถ้าโรงกลั่นน้ำมันมันเกิดระเบิดโรงงานแก๊สนะมันมีความมันคือหนึ่งอาชีพแต่วิธีการที่จะให้มันปลอดภัยมากกว่าเราจะมีวิธีการยังไงคลังแสงของสรรพาวุธทำไมถึงปลอดภัยเราต้องไปคิดไหมว่าเราจะทำพิธีการยังไงที่จะจัดเก็บวัสดุที่เป็นวัตถุระเบิดแบบนี้ให้ปลอดภัยอย่างเช่นที่ท่านผู้รองผู้ว่าว่าผลิตเสร็จแล้วไปเก็บไว้ไหนไม่ใช่ไว้ในโรงงานที่เป็นหลังสังกะสีแบบนี้ไหมอาจจะต้องมีบังเกอร์ที่เป็นมูลดินแล้วเก็บในอย่างเงี้ยก็ต้องไปนั่งคุยกันว่าบทเรียนคราวนี้ก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่า ยังดีว่าวันนี้โชคดีที่มันอยู่กลางแจ้งแต่ถ้าอยู่ในนี้เราควรจะเอาออกมาไหมนี่ซึ่งเรากำลังจะทำแก้ไขในเรื่องข้อกฎหมายแต่มาเกิดเหตุตรงนี้ซะก่อน
คืออย่างที่ท่านบอกเรื่องของการกันพื้นที่เนี่ยสำคัญจริงๆนะอย่างอันนี้คุณผู้ชมนี่คืออยู่กลางทุ่งนาใช่ไหมฮะแต่จริงๆถัดไปจากตรงนี้ประมาณสัก 200-300 เมตรเนี่ยก็มีหมู่บ้านแล้วนะ
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยเขายังมาแจ้งเจ้าหน้าที่วันนี้เลยนะว่าให้ไปตรวจสอบเนื่องจากว่าในตรงเรือกสวนไร่นาตรงหมู่บ้านของเขาที่ห่างไป 200-300 เมตรเนี่ยยังมีชิ้นส่วนของศพอ่ะกระเด็นไปตกตรงนั้นเลย เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นแรงระเบิดมันไปถึงตรงนั้นได้แล้วการที่กฎหมายไม่ได้มีกฎหมายมาควบคุมว่าปริมาณคุณเก็บได้เท่าไหร่เนี่ย พออย่างนี้เก็บเยอะแล้วปรากฏว่า พลานุภาพการทำลายล้างของมันถ้าระเบิดขึ้นมามันอาจจะไปไกลเกินกว่าระยะที่บ้านคนมันอยู่ห่างจากจุดของโรงงานก็ได้นะอย่างกรณีเนี้ยเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะท่านผู้การพิสูจน์หลักฐาน7ก็บอกว่าจากขนาดหลุมกะคร่าวๆว่าน่าจะมีดินระเบิดประมาณครึ่งตันซึ่งรัศมีทำลายล้างไปถึง1กิโลเมตรครึ่งอันนี้ขนาดอยู่กลางนาแต่หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆก็ยังห่างไปเพียงแค่ไม่แค่แบบ 200-300 เมตรเองอะ
ก็เป็นที่มาที่ผบ.ตร.บอกว่าอาจจะต้องจัดเป็นโซนนิ่งเพราะแม้ว่าจะเอาไปอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแต่ว่าชุมชนก็อาจจะตามไปเพราะ
แบบนี้ ครับ ทำงานอยู่ดี
มันคือการจ้างงานในพื้น่ที่ใช่ไหมคะ
ใช นะฮะนี่แหละปัญหานะครับส่วนทางด้านพลเรือตรีธนิตพงศ์สิริเสวตศักดิ์โฆษกกระทรวงกลาโหมท่านก็เปิดเผยครับว่าจริงๆทางกองควบคุมโรงงานผลิตอาวุธของเอกชนศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารเนี่ยได้ไปตรวจสอบเวลาสถานประกอบการจะทำหรือค้าซึ่งดอกไม้เพลิงซึ่งอันนี้จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปีพุทธศักราช 2490 คุณผู้ชมดูนี่คือ ปีพ.ศ. ของตอนเสนอร่างอ่ะ 2490 คือกฎหมายมันต้องปรับปรุงแล้วล่ะนะฮะจนถึงตอนนี้ทีนี้อันนี้อยู่ในอำนาจของนายทะเบียนท้องที่ตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนแล้วตรวจแล้วเนี่ยเขาก็พบว่าสถานประกอบการที่เกิดเหตุอันนี้มีบุคคลขอใบอนุญาตในการทำงานหรือค้าซึ่งดอกไม้เพลิงตามพรบอาวุธปืนตามกรมการปกครองอย่างถูกต้องเลยก็คือเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่บอกเหมือนกับหน่วยงานอื่นว่ามันถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดจริงๆมีใบอนุญาต
ค่ะ มีใบอนุญาตถูกต้องทั้งหมดนะคะ
แต่ก็ยังเกิดเหตุได้
แล้วก็ยังเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตให้มีซึ่งยุทธภัณฑ์โพแทสเซียมคลอไรด์จากกระทรวงกลาโหมตามพรบควบคุมยุทธภัณฑ์ปี 2530 จำนวน 3,000 กิโลกรัม มีรายละเอียดตามใบอนุญาตเลขที่ระบุเอาไว้ชัดเจนนะคะซึ่งจะหมดอายุวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ค่ะเพื่อใช้ทำดอกไม้เพลิงแล้วก็มีสถานที่เก็บณคลังเก็บหมู่ที่ 3 ตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเหตุที่เกิดขึ้นดังกล่าวเนี่ยจริงๆสถานที่นี้ก็ออกมาย้ำอีกหน่วยงานหนึ่งว่าเคยเกิดมาแล้วเมื่อวันที่
ครับ
30 พฤศจิกายนปี 2565 นะคะ
ครับ